สวัสดีครับน้องๆดีใจมากเลยนะครับ เพื่อนเบียร์เพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็หิ้วสิ่งนี้มาให้นั่นก็คือกากเพชรนะครับ ซึ่งเป็นแบบว่าเป็น decoration นะครับ เอาไว้แต่งตามนู่นนี่นั่นแล้วแต่เราเลยนะครับ ซึ่งอันนี้พี่ไบร์ทจะเอามาทำสไลม์ต่อไป มีมา 3 กล่องนะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ กล่องน่ารักมากๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นของ H&S Decoration นะครับ นี่ จริงๆเขาจะเขียนว่า for professional use only นะครับ ก็คือสำหรับผู้ใช้ที่เป็นแบบ professional นะฮะ ซึ่งมีมา 3 แบบ จริงๆ มีหลายแบบมากกว่านี้นะครับ แต่ว่าหาซื้อมาได้แค่ 3 แบบนะครับ มาดูแบบแรกกันก่อนเลยดีกว่า เอฟมันก็จะมาเป็นขวดๆแยกๆแบบนี้นะครับ เพื่อสะดวกแก่การใช้งานนะครับ นี่ เดี๋ยวพี่จะลองเปิดดูนะ
ว้ายหก เพราะฉะนั้นเวลาเปิดต้องระวังหน่อยนะคะ
จริงๆ อันนี้ควรพี่ว่าควรใช้พวกเข็มหรืออะไรนะ ช่วยดึงขึ้นมานิดนึงนะครับ ไม่งั้นมันจะหกแบบนี้นะครับอุ้ยเสียดายมากเลยอ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยเก็บลงไปใหม่นะครับ ตัวนี้มาทั้งหมด 1 2 3 4 ทั้งหมด 12 สีนะครับ ก็จะมีหลากหลายสีแล้วก็หลากหลายโทนมากๆเลยนะครับ ดูสิ สวยมาก ตัวนี้จะเป็นแบบว่าเม็ดกลมๆนะครับ อันนี้เหมาะกับเหมือนไปทำเป็นพวกเรนโบว์ที่โรยในไอติมนะครับ แต่ว่าอันนี้มันจะมีความ metallic มีความเป็น metallic หน่อยนะครับ เนี่ยแบบนี้เดี๋ยวเพชรเอาอันนี้ดีกว่า อันนี้เห็นชัด แต่ว่าไม่ใช่โรยไอติมจริงๆนะครับเนี่ยนี่แบบนี้นะครับเห็นไหมเขาจะมีความเป็น metallic แบบว่าเป็นแบบมันวาวหน่อยนะครับ มีเป็น gloss อย่างเงี้ยนะครับโอเค มาดูอันต่อไปนะครับ อันที่สองนะครับ จะเป็นเหมือนเกล็ดปลานะครับ จะเป็นแววๆเหมือนแบบลายหินอ่อนประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็มีมาทั้งหมด 12 สีเหมือนกันนะครับ พี่ไปจะแกะสีไหนให้ดูดี สีชมพูดีกว่าเนาะ นี่สีสวยมากนะครับ เดี๋ยวพี่จะลองแกะแล้วก็เทให้ดูนะครับฟึบเราค่อยๆ เดี๋ยวจะกระจายอ่ะได้แล้ว นี่นะครับ จะเป็นเศษๆแบบนี้นะครับ นี่ เป็นเหมือนคล้ายๆเกล็ดปลาเลยนะครับ เนี่ยเขาจะมีความแบบว่าเป็นมุกๆหน่อยนะครับ ดูสิ เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ สีสวยมาก สีสวยทุกอันเลยนะครับ เนี่ย ดูอันนี้ก็สีสวยมากเลย เนี่ย ดูสิเห็นไหมและสุดท้ายนะครับ จะเป็นเหมือนเลื่อมที่เป็นลายและสุดท้ายนะครับ จะเป็นเลื่อมที่เป็นแบบรูปหัวใจนะครับ อันนี้ก็น่ารักมากๆเหมือนกัน เอาไหนดีสีชมพูแหละ <laughs> เฮ้ยสีทองดีกว่า สีทองสวย เดี๋ยวพี่ไบร์ทจะลองแกะให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไง ค่อยๆเปิด ปึ๊บ โอเค อุ้ยน่ารักมากเลย จะเป็นแบบ รูปหัวใจนะครับ แล้วก็เหมือนแบบว่าแวบๆสะท้อนแสงได้ด้วย แบบนี้นะครับ ทุกสีสะท้อนแสงหมดเลยนะครับ เนี่ย มี 12 สีเหมือนกันนะครับ นี่มีสีแดง สีฟ้า สีฟ้าสวยมาก ดูสิ นี่ เดี๋ยวพี่จะลองใส่เข้าไปในสไลม์อันหนึ่งของพี่ไบร์ทนะครับ น่ารักมากเลย เราลองจิ้มเข้าไปผสมเนาะ เอาออกมาเลยดีกว่า ว้าว น้องๆเห็นไหมครับ สวยมาก ดูสิ มีหัวใจอยู่ข้างในแล้วมันจะแบบสะท้อนแสงด้วยนะครับ นี่ขนาดใส่สีส้มลงไปในสีฟ้านะ ยังสวยมากเลย ฟุ้งฟิ้งมาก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 เลย ดูสิครับ เห็นไหม ว้าว เป็นไงบ้างครับกากเพชรจากญี่ปุ่นน่ารักมากๆเลยใช่ไหมครับน้องๆ น้องๆชอบแบบไหนอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ไบร์ทด้านล่างได้เลยนะครับ ส่วนน้องๆนะครับที่อยากจะติดตามชมคลิปพี่ไบร์ทจะทำสไลม์แล้วก็ใส่พวกนี้เข้าไปนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปให้ด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับน้องๆวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย